ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะไปกินเต้าฮวย โต้ฮวานั่นเองจ้ะ ก็ช่วงนี้ไต้หวันก็ฝนตกทุกวันนะคะ อย่างวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะมันจะมืดๆจริงฝนมันก็ตกปล่อยๆนั่นแหละ ไปค่ะ ไปกินโต้ฮวากัน เรียบร้อยแล้วจ้าฉันสั่งเต้าหวยนมสดนะ แล้วเขาก็ให้เลือก คือเราสามารถที่จะเลือกว่าเราจะใส่อะไรได้นะคะ ก็ เพิ่มเงินนั่นเอง ฉันก็สั่งมีถั่วกวนจ้า แล้วก็เป็น บัวลอยดีกว่าบัวลอยมันแก้ว แล้วก็ อันนี้มี ถั่วเขียวนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะเต้าหวย เผือก เต้าหวย อร่อยมาก เนี่ยนะคะ <coughs> ให้เห็น คืออร่อย อร่อยมาก มันก็จะ มันไม่หวานมากนะทุกคน อันนี้เป็นเผือก เผือก หลังจากกินโต้ฮวาหรือว่ากินเต้าหวยเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเดินหลบฝนกัน ที่ชีปันเยี่ยนซือ ไปค่ะ เข้าไปข้างใน ซึ่งตรงนี้จริงๆเขาจะเป็นวัดเก่าของญี่ปุ่นนะคะ ตั้งแต่สมัยที่ญี่ปุ่นเข้ามาครอบครองไต้หวัน นะคะ แล้วตอนนี้ก็ญี่ปุ่นออกไปนานละ ก็ยังเหลือ สิ่งที่ถือว่าแบบยังคงภาพเหมือน เมื่อก่อนก็คือไอ้หอระฆังตรงนี้ค่ะ หอระฆังตรงนี้นะคะ เป็นหอระฆังที่สร้างขึ้นพร้อมกันกับ วัด ญี่ปุ่น ที่นี่นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคนญี่ปุ่นที่เขามาอยู่ที่นี่นะคะ เขาก็คือจะมาทำพิธีกรรมอะไรต่างๆเนี่ยในวัดนี้แหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือคนญี่ปุ่นก็ออกไปจากไต้หวันนี่ประมาณ100กว่าปีแล้วนะคะ ตรงนี้เขาก็คือบูรณะเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเป็นสถานที่ ที่ประวัติศาสตร์ของไต้หวันอีกที่หนึ่งเหมือนกัน ตรงนู้นนะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูภาพชัดๆตรงเนี้ยมันจะเป็น ร้านชานะคะ ร้านขายชา เข้าไปนั่งดื่มชาได้ เป็นบ้านทรงญี่ปุ่นนะคะ ข้างในสวยมากเลย เคยเข้าไปแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสจะพาเข้าไปอีก นะจ๊ะ โอเค ฝนเริ่ม จะไม่ตกละ ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยจ้า โอเคค่ะ และนี่ก็คือคลิปมาลัดเลาะกินนะคะ เต้าฮวยนะคะในที่ซีเหมินโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปกินอย่างอื่น แต่ตอนนี้ขอไปทำงานก่อน วันนี้จะต้องไปทำพาร์ทไทม์นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ